สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็สำหรับนะครับใครที่เลี้ยงวัว กระบือ แพะแกะนะครับสำหรับลูก รุ่นลูกแรกเกิดนะครับ อยากแนะนำอาหารตัวนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นตัวที่ พรีเมียมที่สุดในท้องตลาดนะครับณตอนนี้นะครับสำหรับตัว CP 973 จีเอ็ม นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเขาจะมีในเรื่องของข้าวโพดเม็ดบี้ที่มันสุกแล้วนะครับ ช่วยกระตุ้นการทำงานของ กระเพาะนะครับลำไส้ของสัตว์แรกเกิดให้เต็มที่เพื่อป้องกันในเรื่องของ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับผมเพื่อไม่ให้ท้องมันเสียนะครับผมตัวนี้นะครับ 973 จีเอ็ม เป็นถุงขนาด 10 กิโลกรัมนะครับผมมีนะครับในเรื่องของจุลินทรีย์พรีไบโอติกโปรไบโอติกด้วยนะครับโปรตีน 20% ไขมัน 3% นะครับเทียบเท่ากับน้ำนมแม่เลยนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้เทียบเท่าในเรื่องของวิตามินไขมันและโภชนาการในน้ำนมแม่นะครับผม ถ้าใครต้องการตัวนี้นะครับให้เอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับลูกโคลูกแพะแรกเกิดที่เริ่มกินอาหารได้นะครับย่อยง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็โตเร็วยิ่งถ้าลูกโคโตเร็วหย่านมได้เร็วเท่าไหร่นะครับทำน้ำหนักได้ดีนะครับ แม่โคเรานะครับก็จะไม่โทรมและก็กลับสัตว์เร็วทำให้ มีวงรอบในการ ผลิตลูกรุ่นต่อไปได้นะครับก็แนะนำเลยนะครับ CP 973 ตัวนี้ใช้ดีจริงๆนะครับขอบคุณครับ